สวัสดีค่ะน้องมุกค่ะวันนี้จะมาเล่นเกมนางเงือก Monster กันนะคะไปเริ่มเล่นกันเลย นี่ ก็จะให้เลือกสีนะ นี่ นี่มังหน้ามังหน้ามังหน้าสีเหลืองเว้ย ชอบสีเหลืองก็สีเหลืองไปเถอะนะ นี่โอ้โหนาฬิกาปลาหมึกด้วย <laughs> เอาสีอันไหนดี นี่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  ทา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  ตอนนี้ทำอะไร แต่ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกโอเคเสร็จแล้ว ก็ให้เลือกแล้ว ก็จะมีหลายอย่างมาก นี่ อันนี้ละกัน ไป นี่อ่ะน้ำ โอเค เป่าปี๊บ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 โอเค เล่นอะไรอ๋อ โอเค เล่นโยนบอลตึ๊บ โยนไป โอเคฟังเพลง ตึ้ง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  ก็ นางเงือก Monster ของเราก็เสร็จกันไปแล้ว ถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย